ลมพัดหนีหมด
ลองน้ำออกกว้าง ตีบน คันนาตรงนั้น
ลมมันพัดเข้าเนี่ย โอ้ ไปใส่ทำไมวะเนี่ย
ครับ
ไปหัวเราะไป
ผมว่าเอาบูมาเล่นดีกว่ามั้ง
เอ้า หมุนอีกต่างหาก เหยื่อแต่ละเหยื่อเนาะ มันเป็นลมแล้วมันต้าน
อืม
โอ้ ใส่ต้องไปเอาอาบูแล้วมั้ง
สปินเดี๋ยวพี่เอาสปินมาดีกว่า พี่ก็มาตีฝั่งนี้นี่ให้มันลมมันก็ได้นั่นน่ะ
เออ ตีน้ำดีว่ะ